มาเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ หลายๆคนบอกว่าโอ้โหพี่เล็กซี่อยากดูจังเลยนะคะกับละครเรื่องสลักรักในแสงจันทร์ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ของทางช่องวัน สามสิบเอ็ดนะคะส่งมาแล้วก็เรียกเรตติ้งให้กับคนดูได้เป็นอย่างดีเลยค่ะนักแสดงนำสามพอด้วยกันนะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องเพิร์ลน้องพีคแล้วก็น้องเพิร์ธนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนได้เห็นได้ดูกันแล้วนะคะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่เล็กซี่สนุกมากมันอินในอารมณ์และมันฟินมากๆสำหรับในฐานะคนดูเนี่ยนะคะขออนุญาตวันนี้นำสองหนุ่มนะคะมานำเสนอให้กับผู้ชมดีกว่านะคะน้องเพิร์ลกับน้องพีคนะคุณผู้ชมขาคู่นี้เนี่ยส่งตาหวานเรียกเรตติ้งให้กับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับซีรีส์สลักรักในแสงจันทร์เป็นละครแนวโรแมนติกแล้วก็มีความดราม่าเกิดขึ้นด้วยค่ะคุณผู้ชมขาเรื่องนี้หลังจากที่ออกอากาศไปได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆผลงานการกำกับค่ะของพี่ปุ้ยผอูนจันทรศิรินะคะแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวความรักระหว่างหน้าที่กับหัวใจค่ะผ่านโปรดักชันเนี่ยสุดยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะเป็นการประชันฝีมือกันสามนักแสดงรุ่นใหม่น้องเพิร์ลสัจกรค่ะน้องพีคพิมพลแล้วก็น้องเพิร์ธวิริณฐ์ศรานะคะสามคนนี้นั่นเองค่ะร่วมด้วยนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างพี่นกฉัตรชัยเปล่งปานิชคุณวินรี่แม็กอินทอชคุณดอมเหตระกูลน้องหญิงรัฐาโพงามคุณตุ๊กดวงตาตุ้งคมณีคุณณัฐเทพหัสดินณอยุธยาคุณพิมพ์พิมพันธ์เฉลียคุปโอ้โหชื่อนักแสดงแต่ละคนเนี่ยฝีไม้ลายมือคุณภาพคับจอจริงๆนะคุณผู้ชมและก็ต้องบอกค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราววิกฤตการเมืองแล้วก็การแย่งชิงอำนาจกันเกิดขึ้นเข้ากับยุคกับสมัยของเราตอนนี้เลยนะคุณผู้ชมเมืองจันแสงของเจ้าก่ำฟ้าค่ะรับบทโดยพี่นกฉัตรชัยเนี่ยแหละกำลังถูกรวมเข้ากับรัฐนันตาภายใต้อำนาจของนายพลกาลองค่ะรับบทโดยคุณดอมเหตระกูลเนี่ยแหละเพื่อรักษาเกียรติและสมบัติของตระกูลไว้อุ้ยเจ้าก่ำฟ้าค่ะจึงบังคับให้ลูกชายคนเดียวก็คือเจ้าแสนแก้วรับบทโดยน้องพีคเนี่ยนะคะแต่งงานกับปิ่นอนงนั่นก็คือน้องเพิร์ธนั่นเองค่ะบุตรสาวของคุณชายบดินทร์รับบทโดยคุณวินรี่แม็กอินทอชเนี่ยแหละค่ะแม้แสนแก้วจะคัดค้านแต่ปิ่นอนงกลับยอมรับ เพราะนี่คือโอกาสเดียวที่จะได้แต่งงานกับชายที่เธอรักมาตั้งแต่เด็กแล้วโอ้โห สุดๆจริงๆเรื่องราวมันซับซ้อนมากไปกว่านั้นอีกคุณผู้ชมเมื่อเจ้าแสนแก้วมายังกรุงเทพค่ะแล้วได้พบกับสสินรับบทโดยน้องเพิร์ลเนี่ยนะคะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเออลูกพี่ลูกน้องนะคะของปิ่นอนงเนี่ยแหละค่ะที่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานในครั้งนี้แถมยังคอยจับผิดแสนแก้วด้วยอย่างไม่ลดลาวาศอกจนกลายเป็นคู่ปรับกันซะอย่างนั้นเลยแต่เหตุการณ์ที่คิดนะฮะมันกลับตาลปัตรกันทำให้ทั้งสองคนเนี่ยใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นและความรู้สึกพิเศษจึงก่อตัวขึ้นอยู่ในใจนี่ค่ะก็ต้องบอกเลยหลังจากที่ออกอากาศไปนะคะ อี พี แรกๆก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆหลายเลยคนบอกว่าเรื่องราวนี้มันอินซะเหลือเกินนะคะรักแท้แพ้ใกล้ชิดได้อย่างไรและเรื่องราวของหน้าที่กับหัวใจเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรอีกคนหนึ่งเป็นหญิงที่ต้องถูกจับแต่งงานและอีกคนหนึ่งเนี่ยคือความใกล้ชิดที่ใกล้ชิดกันมากๆและเขาจะรักกันได้หรือเปล่าสลักรักในแสงจันทร์ฝากด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าติดตามมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะละครทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะออกอากาศวันจันทร์วันอังคารช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และคุณจะรู้คำตอบค่ะว่าเขาจะเลือกใครระหว่างหญิงที่ต้องถูกแต่งงานด้วยกับชายหนุ่มที่ใกล้ชิดกันนะคะสลักรักในแสงจันทร์ค่ะ